ปี หกสี่ เป็นปีที่เรียกว่าโคเป็นปีที่เรียกว่าวัคซีนแห่งโควิด ปี หกสาม เป็นปีที่เรียกว่าโรคโควิด เพราะฉะนั้นปี หกสี่ ความหวังมากับเรื่องการฉีดวัคซีน ฉีดช้าฉีดเร็วนั่นก็เป็นเรื่องแต่ละประเทศที่ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับฉีดแล้วจะให้ภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นแค่ไหนก็เป็นเป้าหมายของแต่ละประเทศต่อไปนะครับแต่ว่าในปี หกสี่ ถ้าจะดูครับว่าตกงานยังมีต่อไหมเชื่อว่ามีแม้ว่าจะไม่เยอะ พักงานยังมีต่อไหมเชื่อว่ามีและอาจจะมีขึ้นเยอะเพราะเลือกสถานการณ์ว่าอาจจะไม่มีการปลดพนักงานเพราะธุรกิจอาจจะกระเตื้องขึ้นได้นิดๆหน่อยๆจึงเลือกวิธีการพักงานไม่จ่ายเงินเดือนนะครับและอาชีพอะไรที่ยังพอจะไปต่อได้และถือว่าไม่เพียงแค่ไปต่อได้อาจจะสามารถทำเงินทำทองในปีแห่งโควิดโทษนะฮะในปีวัคซีนหกสี่เนี่ยได้อีกต่างหากมีการประเมินนะครับจากทางด้านของบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดหางานระดับโลกชื่อดังเนี่ยบอกว่ามีสามอาชีพที่ในปีหกสี่เนี่ยถือว่าได้เงินเดือนสูงสุด ได้เงินเดือนสูงสุดนะฮะ สามอาชีพนั้นคืออะไรเดี๋ยวมาดูนะฮะโรเบิร์ตวอลเตอร์สนะครับเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดหางานระดับโลกนี่นะฮะเขาก็ไปสำรวจผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนเดือนอัตราเงินเดือนผลตอบแทนนะครับโบนัสโบนัสแล้วก็แนวโน้มการจ้างงานในปีหกสี่เนี่ยนะครับผลปรากฏว่า เท่าที่ไปสำรวจมานะครับในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยด้วยนี่นะฮะ ผลสำรวจในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาทำในตอนตุลาหกสามแล้วเพิ่งจะรวบรวมแล้วก็ประกาศออกมาในช่วงนี้ ไปสำรวจในทุกสายงานนะก็ว่าได้เช่นบัญชีการเงินนะเรื่องการเงินเรื่องวิศวกรรมการผลิตทรัพยากรบุคคลนะกฎหมายการขายการตลาด supply chain จัดซื้อ ไอ ที ในหนึ่งร้อยสามสิบบริษัทในกรุงเทพแล้วก็ Eastern Seaboard ในแปดกลุ่มอุตสาหกรรมโอ้นี่เจาะประเทศไทยชัวร์ๆเลยนะครับผลปรากฏว่าคุณปุญญนุชสิริวัฒน์ สิริสวัสดิ์วัฒนานะฮะผู้จัดการของโรเบิร์ตวอเตอร์ประเทศไทยนี่นะครับบอกว่าถ้าจะดูในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณอะไรตรงนี้ทราบไหมฮะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หางานใหม่เออเยอะนะครับเกินมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะเขาบอกว่าในปีหกสี่เนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นเริ่มการกระเตื้องฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับหลายคนที่เป็นมนุษย์มองหาเงินเดือนก็เลยมองว่าหลังจากปีที่แล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าบริษัทยังไม่เอาออกก็กอดเอาไว้นะฮะถ้าหากว่าบริษัทเอาออกก็ถือว่าโชคร้ายไปแล้วก็ออกมานั่งแล้วก็นั่งคิดนั่งนึกหาโอกาสกันนะครับซึ่งผู้ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยที่เขามีหน้าที่ในการหาพนักงานประกาศรับสมัครพนักงานสัมภาษณ์พนักงานซึ่งก็แตกต่างไปแต่ไปแต่ละระดับเนี่ยนะฮะเขาบอกงี้ครับว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในแปดสายงานที่ทำการสำรวจเนี่ยเริ่มมองหางานใหม่ในปีหกสี่ นะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในแปดสายงานเริ่มมองหางานใหม่ในปีนี้นะฮะซึ่งผู้สมัครอาจให้ความสนใจไปที่อุตสาหกรรมที่มีผลประกอบการดีในช่วงเกิดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นในสามกลุ่มที่ตอนนี้คนเริ่มมองหางานใหม่ในปีหกสี่เนี่ยคืออะไรทราบไหมครับ หนึ่ง เภสัชกรรม สายสายเภสัชสองประกันเออ <laughs> มองหาไปทำงานประกันสามงานทรัพยากรบุคคลอ่ะแสดงว่าสามกลุ่มนี้อาจจะเป็นสามกลุ่มที่ถ้าในแง่ของการปลด พักงานไม่จ่ายเงินเดือน อาจจะไม่เยอะ ก็เลยทำให้คนเริ่มมองว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยากจะหางานใหม่ในกลุ่มในสามกลุ่มนี้นะครับทีนี้สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าในปีหกสี่เนี่ยเงินเดือนจะได้ขึ้นหรือเปล่าท่านผู้ชมต้องนึกภาพออกนะครับหลายคนบอกผมเหมือนกันว่าปีหกสามเนี่ยไม่น่าจะมีธุรกิจไหนปรับขึ้นเงินเดือนได้หรือไม่น่าจะมีธุรกิจไหนจ่ายเงินโบนัสได้ไม่จริง ในความที่มันเป็นวิกฤตทุกยุคทุกสมัยต่อให้มันจะรุนแรงสาหัสอย่างเช่นหกสามที่เลวร้ายที่สุดในแง่เศรษฐกิจเสียหายในรอบแปดสิบปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองก็ตาม มีได้ย่อมมีเสีย ธุรกิจสายการเดินเรืออย่างในปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่อู้ฟู่มากๆจากปัญหากีดกันทางการค้าระหว่างประเทศทำให้ตู้คอนเทนเนอร์หายากและขาดแคลนจากปัญหาของการที่ต้องเร่งส่งออกเพราะว่าบริษัทเองผู้ผลิตเองเนี่ยนะครับก็ต้องการทำมาค้าขายกับต่างประเทศแม้จะว่าข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย ดังนั้นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างธุรกิจสายการเดินเรือเนี่ยนะครับโอ้โหโบนัสเพียบเงินเดือนบานฮะนะฮะ เช่นกันครับในปีหกสี่จากผลสำรวจของค่ายนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการขึ้นเงินเดือนประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหกสี่ ถือว่าเยอะนะฮะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยทุกปีในสภาวะที่ไม่เกิดปัญหาหรือวิกฤตอะไรก็แล้วแต่คุณปุญญนุชแกบอกอย่างนี้ครับว่า โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะทำให้การปรับขึ้นเงินเดือนในประเทศไทยเนี่ยลดลงในปีหกสามโดยส่วนใหญ่เราลดอยู่แล้วนะครับนะจะมีเพียงเล็กๆน้อยๆไม่กี่แห่งในแต่ละประเภทอุตสาหกรรมที่ขึ้นได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ต่อมาก็คือว่า พนักงานส่วนใหญ่ย้ายงานโดยเงินเดือนไม่ได้ถูกปรับขึ้นนะและหากได้รับการปรับเพิ่มขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนปีหกสี่อัตราเงินเดือนจะปรับเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับด้วยเหตุผลที่ก็มองต่อไปก็จะพบว่าเขายังไม่มั่นใจครับว่าธุรกิจที่ทำอยู่และเราในฐานะที่เป็นลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนที่ทำอยู่ในธุรกิจนั้นเนี่ยธุรกิจนั้นจะฟื้นหรือเปล่าผมจะบอกให้ท่านผู้ชมให้ดูนะฮะนี่คือแนวโน้มอัตราค่าจ้างต่อปีของพนักงานตำแหน่งอาวุโสจนไปถึงผู้บริหารระดับสูง C level นะครับในปีหกสี่นี่คือตัวเลขปีหกสี่ฟังแล้วจะใจหายนะฮะ <laughs> ครับดูนะฮะแนวโน้มค่าจ้างเพราะฉะนั้นจะประกอบไปด้วยเงินเดือน ผลตอบแทนอื่นๆโบนัสหรืออะไรก็แล้วแต่บางบริษัทมีอะไร Stock Option แล้วแต่นะครับ แนวโน้มค่าจ้างต่อปีของพนักงานตำแหน่งอาวุโสจนถึงสูงผู้บริหารสูงสุดในปีหกสี่คือสายบัญชีและการเงินมีอัตราค่าจ้าง เก้าแสนสามหมื่น ถึง แปดล้านสี่แสน บาทต่อปี ย้ำมาต่อปีนะฮะท่านผู้ชมเอาสิบสองไปหารกันเอาเองว่าตกลงเดือนแล้วจะเป็นเท่าไหร่แต่ถือว่าสายบัญชีมีอัตราการ จ่ายเงินค่าจ้างสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ สอง สายธนาคารคนทำงานแบงค์นะฮะมีการจ่าย ค่าจ้างต่อปีของพนักงานธนาคารเนี่ย เจ็ดแสนถึงแปดล้านสี่แสนบาทต่อปีนะครับต่อมาครับวิศวกรรมและการผลิตจ่ายหนึ่งล้านถึงห้าล้านแปดแสนบาทต่อปี สายงานทรัพยากรบุคคลจ่าย เจ็ดแสนถึงสี่ล้านสองแสนบาทต่อปี ฝ่ายกฎหมายอาชีพกฎหมายนะครับอาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านฝ่ายกฎหมายสังกัดของบริษัทเนี่ยนะฮะจ่าย หกแสนถึงแปดล้านสี่แสนบาทต่อปีถามว่าฝ่ายกฎหมายทำไมถึงยังจ่ายเอ้าอย่าลืมนะครับปีหกสามเนี่ยเศรษฐกิจพังทุกอย่างย่ำแย่เพราะฉะนั้นมีคดีความเกิดขึ้นมากมายนะครับต่อมาฮะการขายและการตลาดก็คือพนักงานเซลล์และการตลาดเนี่ยจ่ายนะผลตอบแทนหรือค่าจ้างต่อปี หกแสนถึงเก้าล้านบาทต่อปีนะครับ supply chain และฝ่ายจัดซื้ออันนี้จ่าย แปดแสนสี่หมื่น บาทถึงห้าล้านแปดแสนบาทต่อปีและตบท้ายด้วย ไอ ที เป็นเรื่องที่แปลก ไอ ที จ่าย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทถึง เจ็ดจุดสอง ล้านบาทต่อปี ถ้าดูอย่างนี้เนี่ย พนักงานสาย ไอ ที เนี่ยยังเหนือกว่าพนักงานจัดซื้อจัดจ้าง supply chain และจัดซื้อแต่ว่าพนักงานสาย ไอ ที ยังมีผลตอบแทนต่อปีต่ำกว่าพนักงานฝ่ายขายและพนักงานฝ่ายการตลาด เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจึงได้ข้อสรุปออกมาครับว่าสามอันดับสูงสุดของตำแหน่งงานในฝ่ายบัญชีและการเงินเป็นที่ต้องการมากที่สุดของหกสิบสี่และก็จ่ายดูจะมากที่สุดในปีหกสิบสี่ด้วยนะครับถามว่าตำแหน่งอะไรในฝ่ายการเงินและบัญชีที่เขาต้องการมากครับคือหนึ่งหัวหน้าฝ่ายงานฝ่ายการเงินนะฮะหัวหน้าฝ่ายสนับสนุนข้อมูลด้านการเงินนะครับหัวหน้าวิเคราะห์การจัดทำงบประมาณขององค์กรแล้วก็ฝ่ายควบคุมต้นทุนขององค์กรครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับใครที่อยู่ในสายงานนี้กำลังมองหางานใหม่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มองหางานใหม่ในปีนี้และมองไปที่บริษัทที่ปรับขึ้นเงินเดือนประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับส่วนใครที่มีลูกมีหลานที่กำลังจะบอกว่าไปทางนี้สิลูกตกลงไอ้พวกตัวเลขบัญชีอะไรต่างๆนี่มันยังไปได้สวยเนี่ยนะก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ